สำหรับรถที่ผลิตตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ตัวกล่องสัญญาณ จี พี เอส เนี่ยมันจะขาดตลาดชั่วคราวนะครับ สวัสดีครับ พบกับเหลียงโตโยต้าพาทัวร์นะครับ วันนี้ผมจะพามาชม สี่ ประตู revo ยกสูง สองจุดสี่ เกรด high เกรดท็อปสุดนะครับ หาดูยากมากนะครับ คันนี้ราคาล้านต้นๆเลยนะครับ ล้านต้นๆเกียร์ธรรมดานะครับ แต่ถึงเป็นเกียร์ออโต้ก็ฟังก์ชันเดียวกันนะครับ ตัวเกรด สองจุดสี่ High เนี่ยจะมีกล้องรอบคันนะครับ สามารถมองภาพได้รอบคันเลย มีกล้องด้านหน้ารถตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้มีกล้องด้านหน้ารถอ่ะ นี่ตรงนี้ครับ มีกล้องมองด้านหน้ารถด้วยนะครับ เห็นไหม แล้วก็ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ มีกล้อง มองด้านข้างด้วยนะครับ ตรงนี้ ทำให้การขับขี่ตอนนี้นะครับ ถึงจะเป็นรถคันใหญ่นะฮะรถยกสูงก็ขับง่ายเลย เพราะว่าเราสามารถมองทัศนวิสัยรอบคันจากเครื่องเสียงได้เลยนะครับ นอกจากมีกล้องมองรอบคันแล้วนะครับ ยังมี Blind Spot Monitor นะครับ ตรงนี้ครับ พามาดูตรงนี้ ด้านข้างตรงนี้ครับ นี่ซูมเข้าไปเลย บริเวณนี้นะครับจะมีสัญลักษณ์คอยเตือนครับว่ามีรถยนต์อยู่ในมุมอับสายตาหรือเปล่านะครับ จะขึ้นเป็นสีเหลืองๆส้มๆนะครับ ถ้ามีรถอยู่ในมุมอับสายตาเวลาขับขี่ รถเดินหน้าอยู่เวลาขับขี่นะครับ ก็จะมีไฟคอยเตือนเรา เราจะได้รู้ว่ามีรถอยู่ในมุมมุมอับสายตาที่เรามองไม่เห็นนะครับ ก็ป้องกันการเบียดกันป้องกันอุบัติเหตุได้มากขึ้นด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ในรุ่นท็อปสุดคันนี้นะครับ ยังมาพร้อมกับระบบแอร์ Dual Zone นะครับ ก็คือแอร์ภายในสามารถแยกซ้ายขวาอุณหภูมิไม่เท่ากันได้นะครับ เดี๋ยวผมพาชมด้านในนะครับอตอนนี้พาชมด้านนอกก่อน ด้านนอกเนี่ยรุ่นท็อปสุดแน่นอนนะครับ ยังไงไฟหน้ามันต้องเป็นไฟ แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ Revo รุ่นปัจจุบันนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยตัวยกสูงจะได้ไฟหน้า แอล อี ดี แบบนี้ทุกคันเลยนะนะสำหรับไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้จะมีตั้งแต่เกรด Mid ขึ้นไปนะครับ จะได้เป็นไฟตัดหมอกมาแล้วนะครับ ในเกรด Mid และเกรด High จะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ ซึ่งไฟตัดหมอกและไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะ จะเป็นหลอด แอล อี ดี ประหยัดพลังงานนะครับ หลอด แอล อี ดี เนี่ยมีความทนทานสูงมากนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบดำเงา มีโครเมียมอ่ะด้านข้างครับล้อแม็กตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น สี่ ประตูยกสูง prerunner ขับเคลื่อนสองล้อนะครับจำไว้เลยถ้าเกิดเป็น สี่ ประตูเกรด Mid ขึ้นไปจนถึงเกรด High จะได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด หน้าตาแบบนี้นะครับ ขอบ สิบแปด สีดำปัดเงาแบบนี้นะครับ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับตัวนี้ แต่ถ้าเป็นเกรด Mid ใน Smart Cab นะครับ ถึงเป็นรุ่นยกสูงเนี่ย ก็จะได้เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับจำไว้เลยถ้าเกิดเห็นแม็กลายนี้เมื่อไหร่ปุ๊บ จะอยู่ใน สี่ ประตูยกสูงเท่านั้นนะครับ กระจกมองข้างนะครับจะมีไฟเลี้ยว แล้วก็มีโครเมียมมาให้นะครับปรับและพับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ อันนี้อันนี้ลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มนะครับเป็นเบ้ามือ นะครับเป็นรองรองรองเบ้ามือกันรอยนะครับของ Toyota แท้นะตัวนี้รู้สึกราคาจะไม่แพงนะอยู่ไม่กี่ร้อยเองสวยด้วยนะครับสั่งซื้อติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับเกรด High นะครับจะมีฟังก์ชันกุญแจอัจฉริยะให้นะครับกุญแจหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมนี่ นี่คือกุญแจของเกรด High นะครับ ยกสูงนะฮะ ตัวนี้เรียกว่า Keyless นะครับถ้าเป็นยี่ห้ออื่นแต่ถ้าเป็น Toyota เราจะเรียกว่า Smart Entry นะครับก็คือระบบกุญแจแบบ Smart นั่นเองนะครับ สามารถเข้าไปรถแบบ Smart สตาร์ทเครื่องแบบ Push Start นะครับกดปุ่ม Start ได้เลยนะฮะเพียงแค่มีกุญแจตัวนี้พกติดตัวนะครับลูกค้าสามารถ ล็อกและคลายล็อกได้ด้วยปลายนิ้วสัมผัสนะครับสังเกตดูนะครับผมกดตรงนี้ นี่คือล็อกนะครับ เปิดไม่ได้แล้วนะ กดอีกหนึ่งที นี่คือคลายล็อกไฟกระพริบสองครั้ง นะครับ ซึ่งจะมีอยู่ในเกรด High เท่านั้นนะครับสำหรับกุญแจ Push Start Smart Entry ตัวนี้นะครับแล้วก็กุญแจตัวนี้เนี่ย ยังมีซ่อน กุญแจฉุกเฉินไว้ในตัวมันด้วยนะครับผมทำให้ดู สำหรับกุญแจฉุกเฉินตัวนี้นะครับเราสามารถใช้ ล็อกรถนะครับหรือว่าปลดล็อกก็ได้เข้าไปรถได้นะครับแล้วก็สามารถใช้ล็อกเก๊ได้นะครับหรือใช้กับเกียร์ออโต้ที่เป็นระบบ shift lock นั่นเองเวลาจะจอดขวางหน้ารถคันอื่นในห้างก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ ในกรณีที่แบตเตอรี่ตัวรีโมทตัวนี้อ่อนนะครับเราเราจำเป็นต้องใช้ตัวนี้ในการเปิดรถเข้าไปนะครับหลังจากเปิดรถเข้าไปแล้วเนี่ย ให้นำฝั่งโลโก้นะครับของ ของรีโมทจ่อเข้าไปที่ปุ่ม Start นะครับ แล้วก็ เหยียบเบรกกด Start ได้เลยนะครับถึงแม้ไฟอ่อนก็ยังสามารถ Start ได้ประมาณครั้งหรือสองครั้งนะครับแล้วค่อยขับรถมาเปลี่ยนถ่านที่โชว์รูมนั่นเองนะครับ รีโมทตัวนี้อย่าทำหายนะเราจะให้ไปสองตัวแค่นั้นนะครับเราจะให้ไปแค่สองตัวนะครับตัวตัวแรกก็เก็บไว้ใช้นะฮะอีกตัวนึงเก็บไว้ที่บ้านเลยนะครับถ้าหายนะครับทำใหม่นี่ตัวละหมื่นนะตัวหนึ่งเป็นหมื่นนะครับเพราะว่ามันเป็นกุญแจระบบอัจฉริยะนะครับไร้สาย มีการ ใช้รหัส Immobilizer ฝังชิปกันการโจรกรรมด้วยนะครับ แล้วก็มันใช้งานสะดวกทันสมัยไฮเทคนั่นเองนะครับ ให้ไปสองตัวเนี่ยหายได้แค่ตัวเดียวนะถ้าเกิดหายตัวเดียวมันมันหมื่นหนึ่งใช่ไหมประมาณประมาณหมื่นหนึ่งแต่ถ้าเกิดหายหมดสองตัวต้องรื้อทั้งระบบ Immobilizer หลายหมื่นอ่ะเพราะว่าระบบ Immobilizer เนี่ยเป็นการการโจรกรรมได้นะครับงัดสายไฟใต้คอพวงมาลัยมาต่อตรงก็ต่อตรง spark ไม่ติดนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ บริเวณนี้นะครับจะมี ช่องให้เสียบกุญแจนะครับ เพื่อบิด on off airbag ลูกนี้ได้ด้วยนะครับ กุญแจที่ใช้เสียบก็คือกุญแจตัวนี้แหละครับ ที่เมื่อกี้ดึงออกมานะครับ เราก็ดึงออกมาแล้วก็ไปเสียบได้เลย ทำให้ดูเลยอ่ะ เนี่ย เสียบนะครับ แล้วก็บิด ก็จะเป็นการปิด airbag นะครับ เสียบ แล้วก็บิดนะครับ ก็จะเป็นการเปิด airbag นะครับ ถามว่าเปิดปิดมีไว้ทำอะไร airbag นะครับ ลูกนี้เนี่ย airbag ลูกนี้เนี่ยสามารถปิดได้กรณีที่มีเด็กอ่อนนั่ง หรือมีผู้หญิงท้องนั่งนะครับ ก็ปิดแล้วจะปลอดภัยกับเขามากกว่านะครับ ถ้าเป็นบุคคลทั่วๆไปก็ไม่จำเป็นต้องปิดนะครับ เปิดได้เลยนะครับ สำหรับภายในของรุ่นนี้นะครับ จะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับ เบาะหนังเนี่ยมีมาตั้งแต่เกรด Mid ยกสูงขึ้นไปเลยนะครับ จนถึงเกรด High Rocco จี อาร์ Sport ก็จะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับ สำหรับตัวใต้เบาะเราจะสามารถเปิดเป็นช่องเก็บของได้ด้วยนะครับเนี่ยผมเปิดให้ดู เอาไว้ซ่อนตังเมียได้นะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีพวกแม่แรงกับถุงเครื่องมือให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับ Revo นะครับ เนี่ยแถวสองของรุ่น High นะครับ จะมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ จริงๆแอร์หลังใน Revo เนี่ยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะผมว่าเพราะว่าแอร์มัน เย็นอยู่แล้วนะครับ Revo แอร์เย็นมากนะ ถึงมีแอร์ตอนเดียวไม่มีแอร์หลังก็เย็นทั้งคันนะครับ บอกเลย อ่ะด้านหลังครับตรงนี้ไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี นะครับ เหมือนกับเลขสามแล้วก็เลขสามกับหัวนะครับ ในรุ่นยกสูงของ Revo จะเป็นไฟแบบนี้ทุกรุ่นเลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวเตี้ยจะมีในเกรด Mid เท่านั้นนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ด้านท้ายจะมีกันชนหลังมาให้ด้วยนะครับ กันชนหลังจะมีในรุ่นยกสูงทุกรุ่นมีให้หมดเลย แต่เกรด Mid ขึ้นมานะครับ เกรด Mid จนถึงเกรด High จะมีเซ็นเซอร์รอบคันให้ด้วยนะครับ ด้านหลังจะมี สี่ จุดนะครับ และด้านหน้าจะมี สอง จุดนะครับ ตั้งแต่เกรด Mid ยกสูงขึ้นมานะ จนถึงเกรด High Rocco จี อาร์ มีหมดเลยนะครับ กันชนหลังมาแบบนี้เลยนะครับ สังเกตบริเวณนี้ อ่าทำไมมันโหนกนูนขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหม ไม่เหมือนรุ่นอื่นนะ จะมีเฉพาะเกรด High ขึ้นไปนะครับ เกรด Mid จะไม่นูนแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นจุดที่เอาไว้ซ่อนเซ็นเซอร์ตรวจจับมุมอับสายตาที่เรียกว่า บี เอส เอ็ม หรือ อาร์ ซี ที เอ นั่นเอง เขามาซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ หลังกันชนหลังนะครับ ก็จะมีในเกรด High เกรด จี อาร์ เกรด Rocco นะครับ กันชนหลังตรงมุมเนี่ยเขาจะโหนกนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเกรด Mid จะตัดตรงเลย เกรด Mid จะตัดตรงเพราะว่าไม่มี อาร์ ซี ที เอ กับ บี เอส เอ็ม นั่นเองนะครับ ด้านหลังนะครับ ตั้งแต่เกรด Mid ยกสูงขึ้นมานะครับ จะมี กล้องมองถอยหลังให้นะครับ คันนี้เป็นเกรด High ก็ต้องมีกล้องมองถอยนะครับ เพราะว่าเกรด High ตัวนี้จะแพงกว่าเกรด Mid นะครับ เกรด Mid มีเกรด High ก็ต้องมีเนาะ ในเกรด High นะครับ เมื่อครู่นี้ผมลองลองถอยหลังดูแล้วนะครับ หน้าจอจะมีเส้นให้ด้วย แล้วเส้นกะ กะเลนเนี่ย มันจะขยับได้ด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในดีกว่านะครับ โอเค ด้านนี้นิดนึงครับ ด้านนี้จะมีเลขตัวถังด้วยนะ revo เนี่ยจะมีเลขตัวถังอยู่ที่ชัสซีล้อหลังฝั่งคนขับด้วยนะครับ เอาไว้รถ ใช้งาน เจ็ด ปีขึ้นไปนะครับ ก็ต้อง เรียกว่าตรวจสภาพแล้วกันนะครับ ตรวจสภาพก็ต้องล็อกลายนะครับ หรือว่ามีเวลามีการแจ้งเคลมประกันก็ต้องล็อกลายนะครับ ลูกค้าต้องรู้ว่าเลขถังรถตัวเองอยู่ตรงไหนนะนะครับ แล้วก็ ช่วงล่าง ปัจจุบันนี้อย่าลืมนะครับ ช่วงล่าง ล้อหลังของ revo เนี่ยจะเป็นแหนบชุดใหม่นะครับ ชุดเก่ายกออกทิ้งไปแล้วนะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นมานะครับ ช่วงล่าง คู่หลังเนี่ยจะเป็นแหนบชุดใหม่แล้วนะ แหนบสามแผ่นนะครับ แล้วก็เป็นเหล็ก High Tensile Steel นะฮะ รับน้ำหนักได้ดีเยี่ยมนะครับ ได้ความนุ่มความหนึบกว่ารุ่นก่อนๆนะฮะ ตั้งแต่ revo สองพันยี่สิบ เป็นต้นมานะ ช่วงล่างนุ่มหนึบนะฮะ มาลองทดลองขับกันไป ดูข้างในดีกว่าครับไป บอกคนขับไฟฟ้านะ เกรด mid กับเกรด high เนี่ย นะครับ เห็นไหม ปรับง่าย โอ้โห สบายเลยเนี่ย นี่ เห็นไหม ตั้งแต่รถยกสูงนะครับ ตั้งแต่ revo ยกสูงเกรด mid ขึ้นมาจนถึงเกรด high จี อาร์ Rocco เบาะผู้ขับขี่เนี่ยเป็นไฟฟ้าแล้วนะ เนี่ยปรับได้เลยเห็นไหมครับ เฮ้ยปรับได้แปดทิศทางเลยนะ ดูสิ เยี่ยมเยี่ยมนะครับ อ่ะ มาดูซิ ถอยหลังแล้วหน้าจอเป็นยังไง เห็นไหมเห็นภาพไหม เนี่ยแล้วเส้นมันขยับได้เห็นไหม เนี่ย เห็นเส้นขยับไหม เนี่ยเส้นมันขยับได้ครับ ก็แปลว่าเป็นการกะระยะที่ ไฮเทคนะ ปกติเส้นมันจะแข็งๆหน่อยนะครับ ก็คือไม่ขยับเขยื้อน แล้วก็ถ้าเป็นการติดตั้งทีหลังเนี่ยไม่มีเส้นให้ด้วยนะ ถ้าเป็นเครื่องเสียง revo ยกสูงเกรด mid ขึ้นไปนะครับ จนถึงเกรด high เกรด Rocco เกรด จี อาร์ เครื่องเสียงหน้าตาแบบนี้นะครับ ข้อดีคือมันสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายได้นะครับ สามารถมองภาพดูภาพ จาก YouTube ได้นั่นเองนะครับ เราสามารถเอาภาพจาก YouTube ในมือถือเนี่ยสะท้อนขึ้นไปบนหน้าจอได้นะครับ แต่ดูได้เฉพาะขณะจอดรถดึงเบรกมือเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดต้องการดูขณะรถวิ่งเนี่ยต้องไปปลดล็อกเอานะครับ แล้วก็ยังสามารถเสียบสายกับโทรศัพท์มือถือ ใช้เป็น Navigator แผนที่นำทางก็ได้นะครับ แล้วยังมีฟังก์ชันเสริมอีกนะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Toyota T-Connect นะครับ สามารถหาตำแหน่งรถยนต์ผ่านแอป T-Connect ในมือถือได้ด้วยนะครับ แต่ว่าแอป T-Connect ในมือถือเนี่ยสำหรับรถที่ผลิตตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ตัวกล่องสัญญาณ จี พี เอส เนี่ยมันจะขาดตลาดชั่วคราวนะครับทาง Toyota ตอนนี้กำลังแก้ปัญหาอยู่นะฮะ ลูกค้าที่ได้รับสินค้าที่ ไม่มีกล่อง จี พี เอส นะครับ เฉพาะ revo นะ ขาดแค่ชั่วคราวอนาคตเขาจะติดต่อให้กลับเข้ามาติดตั้งไม่ต้องห่วงนะครับติดตั้งฟรีนะครับ สำหรับเครื่องเสียง ยกสูงเกรด Entry ลงไปจนถึง Z Edition นะครับ จะเป็นเครื่องเสียงอีกตัวหนึ่งที่หน้าตาไม่ใช่แบบนี้นะครับตัวนั้นก็ยังสามารถใช้แผนที่นำทาง Navigator ได้โดยการเสียบสายกับโทรศัพท์มือถือนะครับ สามารถฟังเพลง จาก YouTube ก็ได้นะครับ แต่ดูภาพจาก YouTube ไม่ได้ถ้าจะดูภาพจาก YouTube ต้องเป็นเครื่องเสียงตัวนี้นะฮะเกรดมิดยกสูงขึ้นไปเท่านั้นนะครับ ในรุ่น High คันนี้นะครับเกรด High จะมี Air Auto นะครับเป็นแบบ Dual Zone ก็คือแยกซ้ายขวาอุณหภูมิไม่เท่ากันได้ด้วยนะฝั่งซ้ายสองช่องฝั่งขวาอีกสองช่องอุณหภูมิไม่เท่ากันได้นะครับเหมือนกับตัว Fortuner นะครับหรือว่าพวก Rocco จี อาร์ นะครับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้หมดแล้วนะครับ Air Auto ตัวนี้ใช้งานง่ายคงไม่ได้พูดถึงนะครับมีไล่ฝ้าหน้ามีไล่ฝ้าหน้าแต่ว่าเป็นแบบปุ่มกดไม่ใช่ลูกบิดนะครับ ตัวนี้ครับก็คือสัญลักษณ์ on off นะครับของ Airbag ข้างๆคนขับ สามารถเปิดปิดได้นั่นเองนะครับในเก๊วันออกรถนะครับอย่าลืมเราจะมีคู่มือการรับประกันให้ด้วยนะครับเป็นแฟ้มแบบนี้ให้เลยนะครับแล้วก็มีคู่มือการใช้งานให้ด้วยนะครับครบเลยนะครับว่างๆลองอ่านดูกันนะครับ โอเค Eco Mode Power Mode ด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบประหยัดน้ำมันนะครับ Eco ประหยัดน้ำมัน นะครับ Eco ประหยัดน้ำมันแล้วก็ Power Mode จะเป็นเร่งแซงหรือจะไม่ใช้เลยก็ได้นะเพราะว่ารถกระบะ Revo เนี่ยแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ มีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ให้ด้วย สอง อันนะครับเอาไว้เสียบอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมได้นะครับแต่ถ้าเกิดต้องการเสียบของหนักๆใหญ่ๆด้านนี้ครับ จะมีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ให้ด้วยนี่เห็นไหม นี่ครับตรงนี้เลยครับมีช่องเสียบไฟบ้านนะครับสองร้อยยี่สิบ โวลต์นะเนี่ยคุณจะเสียบอะไรก็เอามาเสียบเลยนะครับ จะเสียบโน้ตบุ๊กนะครับ จะเสียบ ไดร์เป่าผมนะฮะจะหุงข้าวในรถก็ได้นะนะครับแต่อย่าลืมว่าทุกการใช้งานนะครับจะส่งผลกระทบกับความเสื่อมสภาพของแบตเตอรี่รถยนต์ด้วยนะครับ แต่ใช้ได้นะครับแต่ใช้ได้แน่นอนนะครับ ก็ลองดูนะเครื่องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวไหนกำลังไฟมันกินเยอะเกินไปก็อย่าเอาเข้ามาใช้นะฮะอันนี้พูดขำๆไอ้หุงข้าวให้รถ ปั่นน้ำผลไม้ให้รถอะไรเงี้ยอันนี้พูดขำๆนะครับแต่แต่บอกเลยว่ารองรับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้กำลังไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับได้เลยนะฮะ ได้เลยก็ นานๆใช้ทีหรือใช้ชั่วคราวนะครับไปปิกนิกกันนอกบ้านนะฮะใช้ได้สะดวกสบายนะอย่างนี้ ไม่ต้องไปซื้อหม้อปงหม้อแปลงไฟเพิ่มเติมนะครับมาจากโรงงานมันก็ปลอดภัยกว่าแล้วก็ทนกว่าแน่นอนนะครับ ด้านนี้จะมีปุ่มเปิดปิดระบบ วี เอส ซี กับ ที อาร์ ซี เห็นไหมตรงนี้นี่ซูมเข้ามาเลย เข้ามาใกล้ๆเลย ตรงนี้ครับ ปุ่มนี้นะครับ มีไว้เปิดปิดระบบ วี เอส ซี กับ ที อาร์ ซี นะครับ วี เอส ซี คือ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้งนะครับ แล้วก็ ที อาร์ ซี ก็คือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัวนะครับ จะเปิดอัตโนมัติทุกครั้งที่สตาร์ทเครื่องเลยนะ แต่ถามว่ามีปุ่มปิดเพื่ออะไรล่ะ ในเมื่อระบบมันดีอ่ะนะครับ ลูกค้าบางท่านชอบความแรงนะครับ อยากออกตัวเอียดอาร์ตเอียดอาร์ตนะครับ ก็ต้องกดปิดมันครับ กดค้างไว้ ห้า วินาที มันจะโชว์บนหน้าปัดครับว่าปิดแล้วแบบนี้นะครับ เนี่ยมันโชว์แล้วว่าปิดแล้วนะครับ นี่มันจะโชว์ว่า T ที อาร์ ซี off วี เอส ซี off นะครับ แบบนี้ มันมีกรณีหนึ่งนะครับ ลูกค้าที่ ขับรถไปติดหล่มนะครับ ขับรถไปติดหล่ม แล้วเหยียบคันเร่งล้อมันจะไม่ตะกุยออกจากอุปสรรคหล่ม ถ้าไม่ปิดระบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ต้องปิดนะครับ ก็คือสรุปง่ายๆคือระบบ วี เอส ซี กับ ที อาร์ ซี ปิดต่อเมื่อต้องการออกตัว อี เอส อาร์ นะครับหนึ่งนะครับสองคือล้อติดหล่มนะครับ ก็ให้ปิดกดค้างไว้ ห้า วินาทีมันจะปิดนะครับ ถ้าต้องการเปิดกดหนึ่งทีก็เปิดแล้วเนี่ยเปิดหมดเลยสองระบบนะครับ ประมาณนี้ บนพวงมาลัยก็จะมีชุดควบคุมเครื่องเสียงฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ควบคุมหน้าปัดแสดงข้อมูลการขับขี่เล่นง่ายฮะไม่มีอะไรลองศึกษาคู่มือดูใน YouTube ก็มีรีวิวกันเยอะแยะนะครับ แต่ที่ผมต้องแนะนำก่อนคือหน้าปัดตัวนี้นะครับ และเครื่องเสียงเราสามารถเซตเป็นภาษาไทยได้นะ เอาตัวเครื่อง เอาตัวหน้าจอแสดงผลก่อนเห็นฟันเฟืองนี้เปล่า นี่ฟันเฟืองตัวนี้นะครับ เราสามารถเซตภาษาได้ฟันเฟืองตัวนี้ นะครับ กดเข้าไปเลย ปรับตั้งค่ามิเตอร์ กดเข้าไป นี่มีภาษาเห็นไหมครับ เราเลือกภาษาได้จะเอาภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ เลือกได้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือหน่วย หน่วยเราตั้งค่านะครับ เป็นกิโลเมตรต่อลิตรได้ เพราะว่าจากโรงงานเนี่ยเขาชอบตั้งมาเป็นลิตรต่อร้อยกิโลเมตร ซึ่งดูยากนะครับ เราตั้งเป็นกิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ อ่า เซตไว้เสร็จปุ๊บก็ออกมา เรียบร้อยฮะ แค่นี้พอฟันเฟืองเราไม่ได้ใช้เยอะนะครับ ที่เหลือจะใช้เป็นตัว I ตัว I ก็คือจอแสดงข้อมูลการขับขี่นั่นเองนะครับ น้ำมันในถังเหลือเหลือวิ่งได้อีกกี่กิโลเมตร อุณหภูมิภายนอกนะครับ หรือล้อหน้าเอียงอยู่หรือเปล่านะครับ มีไมล์ดิจิตอลให้ด้วยนะครับ ความเร็วเฉลี่ย อัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยมีครบหมดเลยนะครับ แล้วก็ในรุ่นในรุ่นตัว High เกรด High นะครับ จะมี Cruise Control ล็อกความเร็วให้ด้วยนะ ตัวนี้เห็นไหมครับ เหยียบคันเร่งให้ความเร็วเกิน สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วกดเปิดระบบขึ้นมา เปิดขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับ เราคลิกหนึ่งคลิกลงหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นการเซต แล้วเราก็ยกเท้าออกจากคันเร่งได้เลยนะครับ รถก็จะวิ่งไปเรื่อยๆตามความเร็วที่เราล็อกเอาไว้ นี่คือ Cruise Control นะครับคร่าวๆนะครับ ในเกรด High นะครับ ยังมีปุ่ม ด้านนี้นะครับ นี่ที่เรียกว่า บี เอส เอ็ม เห็นไหมครับ เป็นปุ่มที่ใช้เปิดปิดระบบ มองมุมอับสายตานะครับ สัญญาณเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง ถ้าไฟสีเขียวตัวนี้ติดอยู่นะครับก็คือเปิดระบบถ้าไฟดับนะครับก็คือปิดระบบนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่มเลือกมุมมองบนเครื่องเสียงนะครับเรากดไป สังเกตดูบนเครื่องเสียงเห็นไหมนี่ มันจะมีมุมมองหลายมุมด้วยกันนะครับเห็นไหมนี่ เลือกดูแต่ด้านข้างก็ได้ นะครับเลือกหน้าจอปกติหรือว่าจะเลือกเป็น ดูด้านหน้าก็ได้นะครับโดย กดเลือกจากปุ่มนี้นะครับ นะครับปุ่มวิวเป็นปุ่มเลือกมุมมองนั่นเองนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับเซ็นเซอร์รอบคันมีตั้งแต่เกรด mid ยกสูงขึ้นมานะครับแนะนำว่าให้เปิดไว้ตลอดเวลานะฮะไฟเขียวแบบนี้คือเปิดนะครับเพราะถ้าเกิดปิดขึ้นมาเนี่ยบางทีเราลืมเนี่ยเราถอยหลังเรากะว่ารอรอเสียงไงแทนที่จะได้ยินเสียง เซ็นเซอร์ กลับได้ยินเสียงชนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากได้ยินเสียงกระแทกชนไปแล้วเปิดไว้ตลอดเลยครับ ให้มันเป็นไฟเขียวอย่างนี้ตลอดไปเลยจะได้ ไม่ลืมเปิดนะเขาจะคอยร้องเตือนเราว่ามีสิ่งกีดขวางด้านท้ายหรือด้านหน้าหรือเปล่านะครับแต่เวลาเปิดค้างไว้แบบนี้ตอนติดอยู่ที่แยกไฟแดงเนี่ยอาจจะรำคาญหน่อยเพราะว่ามอเตอร์ไซค์จะวิ่งผ่านกันชนหน้า มันก็จะมีเสียงเตือนปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดตลอดนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม push start นะครับเวลามีกุญแจอยู่ที่ตัวนะครับเราก็กด start ได้เลยแต่ว่าก่อนกด start เนี่ยให้เราเหยียบเบรกก่อนในเกียร์ออโต้นะครับแต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาให้เหยียบคลัตช์ให้สุดนะครับถึงจะสตาร์ทติดนั่นเองนะครับสำหรับปุ่ม push start ตัวนี้นะครับ เราสามารถกดสองครั้ง เพื่อเป็นการเปิด on ระบบไฟฟ้า ภายในรถได้ด้วยนะครับโดยที่ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับเหมือนการบิดกุญแจสองครั้งไปที่ on นั่นเองทีนี้เราลงมาจากรถแล้วอ่ะ เราลืมกดปิดแล้วกันอ่ะเราจะปิดประตู รถมันจะร้องเตือน แบบนี้แปลว่าคุณลืมกดปุ่มสตาร์ทปิดระบบนะครับหรือลืมดับเครื่องนั่นเองนะครับให้กลับไปกดปุ่ม หนึ่งทีให้จอมันดับเป็นสีดำให้หมดนะครับแบบนี้คือปิดระบบแล้วนะครับ พอปิดระบบเมื่อไหร่ปุ๊บ เราลงจากรถ ปิดประตูนะครับ รถจะไม่ร้องเตือน กดรีโมทล็อกประตูได้ แบบนี้แปลว่าเราไม่ลืมดับเครื่องไม่ลืมกดปุ่มสตาร์ท เพื่อปิดระบบนั่นเองนะครับประมาณนี้ สำหรับเรื่องของการดูแลรักษาเครื่องยนต์นะครับแล้วก็รถยนต์คันนี้นะครับ Revo จะมีการขยายรับประกันเป็นห้าปีหรือแสนห้าแล้วนะครับทุกวันนี้นะครับแต่จะมีการขยาย warranty เป็นห้าปีหรือแสนห้าแค่รายการหลักๆเท่านั้นนะครับอาทิเช่นตัวเครื่องยนต์หรือระบบส่งกำลังนะครับระบบบังคับเลี้ยวหรือระบบเกียร์พวกนี้จะเป็น อุปกรณ์ชิ้นใหญ่ๆหลักๆแพงๆเขาจะขยายการ warranty รับประกันให้เป็น ห้า ปีหรือแสนห้านั่นเองนะครับบางรายการจะไม่มีการขยาย warranty อาทิเช่นตัวเบาะนั่งนะครับกรณีฉีกขาดวิ่นด้ายหลุดนะครับเขาจะรับประกันแค่ สาม ปีหรือแสนกิโลเป็นต้นนะครับตัวยางยังคงรับประกัน สอง ปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเป็นต้นนะครับแบตเตอรี่รับประกัน หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเป็นต้นนะครับ หลอดไฟของเหลวผ้าเบรกไม่มีการรับประกันพวกนี้จะมีเนื้อหาอยู่ในคู่มือการรับประกันนะครับและสำคัญที่สุดก็คือลูกค้าอย่าลืมนำรถเข้าเช็คระยะ ทุก หก เดือนนะครับหรือถ้าใช้รถเยอะทุก หนึ่งหมื่น กิโลเพื่อรักษา warranty การรับประกันไว้นะเพราะถ้าเกิดลูกค้าเอารถออกไปแล้วไม่เข้าเช็คระยะตามระยะที่เขากำหนดหรือว่าไม่เข้าเช็คเลย การ warranty สาม ปีหรือ ห้า ปีตรงนี้มันจะหมดไปนะครับอาทิเช่นลูกค้าผมเนี่ยออกรถ เอทีไปนะครับ แล้วไม่เคยเข้าเช็คระยะที่ศูนย์โตโยต้าเลยตลอด สอง ปี ถึงแม้อยู่ในการรับประกัน สาม ปีก็ตามนะครับเพิ่งใช้รถไป สอง ปีเองปั๊มหม้อน้ำเสียนะครับลูกละ เจ็ดพัน จะมาเคลมเนี่ยทางศูนย์บริการเขามีสิทธิ์ปฏิเสธการเคลมได้นะครับเพราะลูกค้าไม่นำรถเข้ามาเช็คตามระยะ หก เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลนั่นเองนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับถ้ามีคำถามเกี่ยวกับรถยนต์โตโยต้านะครับทักผมมาเลยใต้ใต้คลิปจะมีลิงก์ไลน์ลิ้งค์เฟซบุ๊กให้นะครับทักมาเลยสำหรับโปรโมชั่น revo ตอนนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับซื้อกับเหลียงอยากได้ดอกเบี้ยถูกๆนะครับใช้เงินดาวน์ไม่เยอะนะผ่อนยาวๆติดต่อมาเลยนะครับลูกค้า มีรถคันเก่านะครับผ่อนมาแล้วสองปีขึ้นไปหรือปิดไฟแนนซ์มีเล่มแล้วนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับลูกค้าเป็นพนักงานบริษัท มีสลิปคาร์บอน รับเงินเดือนผ่านบัญชีนะครับ ติดต่อเข้ามาอายุงานสองปีขึ้นไปนะติดต่อเข้ามานะครับ ดาวน้อยๆดาว เก้าพัน นะครับดอกเบี้ยถูกๆนะฮะผ่อนยาวๆมีที่ผมนะครับยังไม่มีใครทำโทรเข้ามาเลยติดต่อเข้ามาเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็นำมาฝากประมาณนี้นะครับลาไปก่อนนะครับรอชมของดี อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ